วันนี้นำเสนอเมนูผัดนกกระทา ใบกะเพราเด็ดแล้ว ไทยกระชาย ไม้ซอย พริกแกง เอานกมาสับเอานกมาสับให้ละเอียด สับเสร็จลงกระทะคั่วให้กรอบ คั่วคั่ว เตาถ่านเตาถ่านเหมือนเดิม คั่วแห้งแล้วเทใส่จาน คั่วนกเสร็จ เอานกตักพักไว้ใส่น้ำมัน น้ำมัน ใส่พริกแกง พริกแกง เยอะๆหน่อย แซ่บๆ รสปรุงรสกับพริกแกง น้ำตาลน้อยหนึ่ง ผงนัวผงนัวผงนัว ผงนัว น้ำปลา ครับ โอเค เครื่องเทศ ครับ ใส่นก ใส่ใบกะเพรา โคเละโคเละโคเละให้เข้ากัน อันนี้อันนี้ออกจะออกแนวกับแกล้ม น่ากินไหมล่ะเสร็จแล้วผัดนก มากินข้าวด้วยกันจ้ากับข้าวเตาถ่านวันนี้